สวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับเลขหกตัวออก เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า เก้า เลขสามตัวบนออก สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า เลขสองตัวบนออก เก้า เก้า เลขสองตัวล่างออก แปด สี่ แปด สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับเลขหกตัวออก เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า เก้า เลขสามตัวบนออก สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า เลขสองตัวบนออก เก้า เก้า เลขสองตัวล่างออก แปด สี่ แปด สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับเลขหกตัวออก เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า เก้า เลขสามตัวบนออก สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า เลขสองตัวบนออก เก้า เก้า เลขสองตัวล่างออก แปด สี่ แปด สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับเลขหกตัวออก เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า